ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง เช่นกันขณะนี้ลูกโชคนะครับ เจ้าของร้านป้ายไอทีเซอร์วิส ได้ดำเนินการเพิ่มความหล่อให้แก่รถเก่า ให้ดูแล้วดูดี US Army เป็นต้นกำเนิดของรถจิ๊ป ถือว่าเป็นต้นกำเนิด หลังจากนั้นรถจิ๊ป โดยเฉพาะญี่ปุ่นนี้ก็มิตซูนะครับ ก็เป็นสิ่งที่สร้างความภูมิใจให้แก่กับผมบ่านวยกั๊ก เป็นอย่างมาก ลูกหลานได้ทำ บอกว่าคนอื่นไม่เคยรับนะฮะ ไม่คำรับ เพราะมันยาก มันทำยาก งานล้นมือ ได้รับเกียรติจากลูกหลาน ทำให้รถจิ๊ปคันนี้หล่อสมชาย <laughs> ก็ขอกราบขอบคุณลูกนะครับ ลูกโชค ไว้ ณ โอกาสนี้ด้วย ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ขอกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe แก่ทางรายการด้วย เพื่อจะได้จัดหารายการดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณ